สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตอบให้เคลียร์กับผมเสกสมแจ้งจิตนะครับ เรายังติดตามกันต่อกรณีเรื่องของปลาหมอคางดำที่พบในหลายพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ แถบทะเล มีพื้นที่ติดกับทะเลนะครับ และพื้นที่ที่เป็นน้ำกร่อย ล่าสุดนะครับ เมื่อวานเราได้สัมภาษณ์กับทางประธานสมาคมการประมงแห่งประเทศไทยคุณมงคลสุขเจริญคณาให้รายละเอียดกับเราค่อนข้างเยอะมากทั้งเรื่องของการนำเข้ามาใครนะครับ เกี่ยวข้องกับการนำเข้า แล้วก็การตรวจพบในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม ตั้งแต่เมื่อไหร่มีการดำเนินการร้องไปที่จังหวัดแบบไหน และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องแบบไหน แต่ว่าท้ายที่สุดเรื่องก็เงียบไป กระทั่งเริ่มเห็นผล สิบ กว่าปีที่ผ่านไปนี่แหละครับ หลังจากที่ชาวบ้านร้องในขณะนั้นตอนนี้ เห็นผลแล้วฮะ เพราะว่าระบบนิเวศและก็การรุกรานของ ปลาหมอคางดำในแหล่งน้ำธรรมชาติในประเทศไทยกระจายตัวพบมากขึ้น ล่าสุดพรุ่งนี้นะครับ ทางอธิบดีกรมประมงฮะ คุณบัญชาสุขแก้ว จะมีการแถลงเรื่องของกรมประมงกับการแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำ ที่ห้องประชุมอานนท์กรมประมงกรุงเทพนะครับ พรุ่งนี้ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นฮะ อันนี้หมาดๆครับ เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ ขอบคุณน้องลูกหมูด้วยนะฮะ กับคุณวิจิตรานะครับ นี่ลงพื้นที่ไป นี่เป็นบึงมักกะสันนะฮะ เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่นะครับ ที่รองรับน้ำ ในพื้นที่แถวแถวสุทธิสารมักกะสัน แล้วปรากฏว่าเมื่อวานฮะ ช่วงบ่ายๆ สักสามโมง สองโมงครึ่ง สามโมง ปลาน็อกน้ำครับ โอ้โห ชาวบ้านไปจับกันค่อนข้างเยอะมาก ประเด็นอยู่ที่ว่าปลาที่น็อกน้ำเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลานิลนะครับ แล้วก็มีปลาชนิดอื่นด้วย แต่ผู้สื่อข่าวเราลงไปนะฮะ คุณวิจิตราดีจันดา ปรากฏว่า มีปลาหมอคางดำอยู่ที่บึงมักกะสัน คำถามคือ เกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมปลาหมอคางดำถึงได้มาอยู่ ในบึงน้ำกลางกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นบึงรับน้ำจืด ได้ขนาดนี้ ก่อนหน้านี้มีข้อมูลนะครับว่า ปลาชนิดนี้จะอาศัยอยู่ในพื้นที่ น้ำกร่อย นะครับ แถวสมุทรสาครสมุทรสงคราม จังหวัดที่ติดชายทะเลและก็มีน้ำจืดปะปนกับน้ำทะเล ปลาแหล่งเหล่านี้จะชอบอยู่ แต่ปรากฏว่านี่ฮะ นี่เป็นแหล่งน้ำจืดนะครับ แล้วปลาแบบนี้เข้ามาอยู่ได้เกิดอะไรขึ้น นั่นหมายความว่า ปลาหมอคางดำ สามารถปรับตัวให้อยู่กับสภาพน้ำ ได้ ทุกแบบหรือไม่ โอ้โห ล่าสุดเมื่อวานเมื่อเช้าฮะผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ลงพื้นที่ไปที่บึงมักกะสันนะครับ ซึ่งดูเรื่องของเอ่อสภาพน้ำที่เกิดขึ้นผู้ว่าบอกว่า ได้สอบถาม จากสำนักการระบายน้ำนะครับให้ข้อมูลว่าช่วงนี้ทำการพร่องน้ำเพื่อเตรียมรับน้ำฝนทำให้ระดับน้ำลดลงและอาจทำให้ปลาขาดอากาศและเกิดภาวะน็อกน้ำได้ ปลาอาจมารออากาศบริเวณอุโมงค์ที่มีน้ำที่ถูกบำบัดจากศูนย์นะครับซึ่งตอนนี้ถือว่าออกซิเจนเยอะกว่า โดยบึงมักกะสันเนี่ยจะเชื่อมกับคลองสามเสนและออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาอีกฝั่งหนึ่งเชื่อมกับคลองแสนแสบนะครับไหลไปลงคลองตันและมีอุโมงค์ระบายน้ำที่ดึงน้ำออกไปถึงอุโมงค์ที่ช่องนนทรีจุดนี้มีความกังวลไม่น้อยหากมีปลาหมอคางดำระบาดมาถึงบริเวณนี้เป็นจำนวนมากนะครับเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่าเมื่อวานนี้ได้ทำการซ่อมบำรุง ในส่วนของเครื่องบำบัดน้ำเสียตั้งแต่ตีสามถึงห้าทุ่มนะครับทำให้ออกซิเจนในน้ำน้อยปลาจึงขาดอากาศตอนนี้เครื่องกลับมาใช้งานคาดว่าสถานการณ์จะดีขึ้น ประเด็นเรื่องของปลาหมอคางดำผู้ว่าชัชชาติบอกว่า ใน บึงมักกะสันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยที่ได้รับข้อมูลก็คือเป็นปลา ปลานิลนะครับมีปลาหมอคางดำ ปนอยู่ด้วยนะครับตอนนี้ ก็เตรียมการแก้ปัญหาเรื่องนี้แล้วนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไปมันอยู่ในแหล่งน้ำจืดและเข้ามาอยู่ในกรุงเทพได้อย่างไร น่าสนใจมาก เรื่องของปลาหมอคางดำนะครับมีการพูดถึงที่มาที่ไปนะครับและการแก้ปัญหาระยะสั้นระยะยาวเมื่อวานเราคุยกับประธานสมาคมการประมงแห่งประเทศไทยพี่มงคลสุขเจริญคณาไปแล้วได้ข้อมูลค่อนข้างเยอะมาก เดี๋ยววันนี้ลองฟังอีกมุมมองฮะจากนายกสมาคมประมงนอกน่านน้ำคุณอภิสิทธิ์เตชะนิธิสวัสดิ์ครับ มาคุยกันว่าแนวทางการแก้ปัญหาปลาหมอคางดำนอกจากการไล่จับเอาไปทำเป็นอาหารสัตว์สามารถทำอะไรได้อีกเพราะว่ามีคนรับซื้อตอนนี้คุณอภิสิทธิ์สตรีมยาร์ดเข้ามาสวัสดีครับพี่เปิ้ลครับ
สวัสดีครับ
ครับค่อนข้างดังมากสำหรับปลาหมอคางดำ มองยังไงฮะทำไมเกิดอะไรขึ้นกับระบบนิเวศในประเทศไทยในฐานะนายกสมาคมประมงนอกน่านน้ำฮะ
โอ้ต้นก็ข่าวก็บอกไปหมดแล้วไม่ไม่ไม่ต้องไป ลื้อลื้อเยอะ
อืม
เอาว่าเราจะแก้ปัญหายังไงเลยดีกว่า
อืม
นะในมุมมองของผมอะในเมื่อมันสามารถขยายแพร่พันธุ์ได้เยอะเร็วนะผมก็มองว่าอาจจะเป็นโอกาสถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่แล้วกัน
อืม
นะที่ที่จะเอามาเอามาทำประโยชน์ได้
อืม
นะครับอันเนี้ยผมคือคือถ้าไปมองมองข้างหลังไอ้เรื่องอันนั้นก็ให้เป็นหน้าที่ของรัฐไปจัดการนะครับแต่ว่าจะแก้ปัญหาให้กับประชาชนยังไงเนี่ยเราต้องมองไปข้างหน้าครับ
อืม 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 อืมอืมอ่าเรื่องของปลาหมอคางดำอันนี้อันนี้ มีแนวทางเสนอยังไงไหมฮะ
ก็ผมว่าปลามันก็กินได้อยู่แล้วนะอาจจะ
อืม
ด้วยเอ่อเนื้อ หนึ่งมันใหม่ก็อาจจะคนยังไม่คุ้นเคยกับรสชาติของมันนะหรือว่าอาจจะ
อืม อืม ครับ
เอ่อมีความแข็งมากกว่าปลาอื่นๆที่เราบริโภคอยู่นะก็อาจจะยังไม่ตรงตรงใจกับคนกินแต่
อืม
อย่างหนึ่งคือเรามีทางเลือกเยอะที่
ครับ
ที่จะไปเลือกตัวนี้นะเราก็เลือกของที่อร่อยกว่ากินก่อน นะทีนี้พอพอมาตัวนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่า
อืม
มันเอาไปแปรรูปทำทำอะไรได้มั่งนะเบื้องต้นเนี่ยที่ทราบมาก็คือมีการส่งเข้าไปทำปลาป่นทำเป็นอาหารสัตว์นะครับ
อา ครับ
ผมก็อยากจะแนะนำว่า จริงๆเนี่ยที่เราใช้เยอะอีกตัวหนึ่งก็คือพวกโรงงาน ซูริมินะครับก็เอาเนื้อเนี่ยมามาบด
อืม
มาบดแล้วก็เอาไปแปรรูปทำเป็นอาหารอย่างอื่นได้ทำเป็นลูกชิ้นทำเป็นปูอัดทำเป็นอะไรได้หลายอย่างเลยตรงเนี้ยซึ่งปริมาณเราเนี่ยใช้เยอะมากนะครับก็ก็แทนที่จะเอาไปทำไออาหารสัตว์อย่างเดียวก็
อืม ครับ ครับ
เอาเอามาทำตรงนี้มันก็จะมีมูลค่าการรับซื้อมากขึ้นพอมีการการรับซื้อมากขึ้นเนี่ย เดี๋ยวคนก็ไปล่าเอง
เออ
นะล่าสร้างก็เป็นอาชีพใหม่ขึ้นมา จับปลามาส่งโรงงานแต่ว่าการที่โรงงานจะไปออกผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเนี่ย
ครับ อืม
รัฐก็ต้องรัฐต้องต้องช่วยนะฮะ
ครับ
หรืออีกส่วนหนึ่งนอกจากซูริมิก็มาทำแกงปลาแกงปลากระป๋องก็ได้
ครับ
ก็ทำได้เหมือนกันนะแล้วก็ยิ่งใช้ระบบ
อืม
High Pressure Cooking เนี่ยเนื้อปลาเนี่ยจะนิ่มมากแล้วก็อร่อยด้วย นะเนี่ยก็ก็เป็นเป็นเป็นแนวทางหนึ่งที่ผมคิดคิดแบบเร็วๆนะก็ก็เห็นเห็นเห็นทางข่าวเนี่ยออกออกออกมาเยอะมากในเรื่องของปลาหมอคางดำแต่ก็ยังไม่มีใครพูดถึงว่าว่าจะเอาไปทำอะไรมั่งนอกจาก
เออ ครับ ครับ ครับ
วิธีแก้ของกรมประมงนะครับโดยการปล่อยปลากระพงไปล่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเอามาทำอาหารสัตว์แต่อันเนี้ยผมคิดว่า
อืม
มากกว่ามากกว่าตรงนั้นก็อาจจะเสริมก็คือเอามาทำซูริมิหรือไม่ก็พวกแกงปลากระป๋องก็ได้ซึ่งวอลลุ่มเราเยอะถุงยังชีพเอาไปขายถุงยังชีพตั้งงบประมาณมาทำปลากระป๋อง
ครับ
เอ่อจากปลาหมอเนื้อปลาหมอแล้วก็ส่งส่งส่งไปขายพวกหน่วยงานเรือนจำอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดนะเพราะพวกนี้ถือว่าเป็นโปรตีนชั้นดีเลย
อืม ครับ ครับ พี่ พี่เปิ้ลครับ
อืม
ขยายความซูริมินิดหนึ่ง เพราะว่าอย่างคนมองไม่ออก อา ถ้าอย่างผมเนี่ย ผม ความเข้าใจของผมซูริมิคล้าย ๆ กับ เนื้อปลากรายไหมครับ ที่ ที่เป็นปลาขูดอะ
ซูริมิเนี่ยก็คือปกเมื่อเราเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้ปลาทะเลเป็นหลักนะ
อืม
เอ่อเทคโนโลยีเนี่ยคิดค้นโดยประเทศญี่ปุ่น
อืม
คนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนคิดค้น เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มามาถ่ายทอดเทคโนโลยีที่มาที่ประเทศไทยประมาณสักสี่สิบ สี่สิบถึงห้าสิบปีที่แล้ว
ครับ
นะตอนตอนนั้นก็แล้วตอนหลังเนี่ยก็เกิดโรงงานมากมายที่ในประเทศไทย โดยการเอาปลาปลาตัวเล็กๆ
อืม
ปลาที่ไม่ได้ไซส์เนี่ยหรือปลาที่ไม่เป็นที่นิยมบริโภคในภัตตาคารเนี่ยเราก็เรียกว่าปลาโรงงานนะเอามาเอามาขูดเนื้อเหมือนเวลาเราทำลูกชิ้นปลากายอย่างที่คุณเสกสมบอกเนี่ยก็มามาแล่เนื้อแล่เนื้อเสร็จแล้วก็เอาไปบด
อืม อืม อืม
บดแล้วก็ตีตีผสมกับเกลือผสมน้ำตาลผสมไข่ขาว
อืม อืม
ขึ้นมาแล้วก็เอามาอัดเป็นก้อน ตอนตีเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนวุ้น
ครับ
ตีเนี่ยแล้วมันก็จะเป็นก้อนก้อนสี่เหลี่ยมๆพออัด ก้อนเป็นสี่เหลี่ยมๆก็ไป
อืม
freeze แล้วก็อัดอัดเป็นก้อนนะอัดเป็นก้อน freeze เสร็จเนี่ยมันก็จะได้ก้อนสี่เหลี่ยมๆเสร็จแล้วเราจะเอาไปทำลูกชิ้นไปทำปูอัด ไปแปรรูปได้หลายอย่างเลยไปทำเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ปลาพวกเนี้ยได้หมดเลยอันเนี้ย
ครับ
ถ้าปลาหมอคางดำมีมูลค่าสูงขึ้นเนี่ยก็คือผมมองว่าอันเนี้ยเป็นตัวหนึ่งที่ที่จะช่วยให้เอ่อหนึ่งประหยัดงบประมาณสองพอมีมูลค่าเพิ่มคนก็
อืม
ออกไปล่ามากขึ้น ก็อาจจะกำจัดได้เร็วขึ้นครับ
อืม ๆ คือ คือหมายความว่า แสดงว่า ถ้าสมมุติว่า ไปดำเนินการจับ ปลาหมอคางดำเพื่อมาส่งโรงงานที่รับทำซูริมิเนี่ย เอ่อ คนที่จับมาอันนี้สามารถส่งทั้งตัวได้ หรือว่าต้องไปแล่แล้วทำเป็นเนื้อมาสำเร็จรูปส่งอะไรยังไง หรือ หรือโรง โรงงานจับมาเป็นตัว ๆ ได้มาเป็นตัว ๆ แล้วไป ไปเข้ากระบวนการในโรงงานได้เลยครับ
อันเนี้ยอยู่อยู่ที่กรมประมงนะกรมประมงเนี่ยจะต้องเป็นเป็นแม่งาน
อืม
เป็นแม่งานหลักนะก็คือทุกโรงงานจะไปจะไปทำกันหมดเลยเนี่ยวัตถุดิบก็อาจจะไม่พอแล้วก็ไม่สม่ำเสมอ
อืม ครับ
นะก็แล้วทีนี้ไอ้ product ที่ออกมาเนี่ยมันก็ต้องมีมีที่ที่ที่รับซื้อด้วยที่แปรรูปออกมาได้อันเนี้ยมันมันต้อง
อืม อืม
supply chain ทั้งหมดเนี่ยกรมประมงต้องเชิญเชิญ supply chain ทั้งหมดเนี่ยมาคุยกัน
ครับ
ว่าว่าจะออกออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมา
อืมๆ
ครับ
แต่ว่า แต่ว่ากระบวนการจับเนี่ย หมายถึงว่า สมมุติถ้ามันเกิด อ่า กระบวนการในเรื่องของ อา โอเค ถ้าจะต้องไปทำซูริมิจริงอะ
อ่าอย่างสมมติเนี่ยมีชาวบ้านอ่าผมยกตัวอย่างเอาแบบง่ายๆเลยนะ
อา
สมมติมีหมู่บ้าน อยู่มีริมคลองมีชาวบ้านมีชาวประมงอยู่พอสมควร
อา ครับ
ทำอาชีพประมงพื้นบ้านก็จับมาเอามารวมกันรวมกันเสร็จใช่ไหมก็ชั่งน้ำหนักรวมกันให้อาจจะรวมมี
อืม
center
ครับ
ใด center หนึ่งในหมู่บ้านรวมใส่รถรถก็มาส่งที่โรงงานมาทั้งตัวได้แล้วเดี๋ยวโรงงานเขาจัดการแปรรูปเอง
อืม อ๋อ อ้อ อา ๆ ๆ อันนี้พอเข้าใจแล้ว คือชาวบ้านไม่ต้องมาแปรรูป
อืม
เดี๋ยวมาแปรรูปที่โรงงาน แต่ว่ากระบวนการทั้งหมดกรมประมงต้องเรียกคุยก่อน
ใช่
อืม ๆ ๆ นอกจากเอ่อ
ใช่
แกงปลากระป๋อง แกง แกงกระป๋อง อันนี้ อันนี้น่า น่าสนใจ เพิ่งได้ยินพี่ ยังไงครับ?
อ้าวสมมุติเราจับปลาปลาหมอมาได้ใช่ไหมเราก็มาแล่เนื้อ
อืม
พอแล่เนื้อเสร็จก็จับใส่กระป๋องทำเป็นแกงเขียวหวาน
อืม
ปลาหมอ
อ๋อ
แกงอะไรพะแนงปลาหมอ ทีนี้ปัญหาก็คือโรงงานเนี่ยที่เขายังไม่ทำเนี่ยเพราะว่า
ครับ อืม
พอแปรรูปออกมาเป็นแกงปลาหมอแล้วเนี่ยเขาไม่มีตลาดที่จะไปขาย
เออ
อ่านึกภาพออกไหมเขายังไม่มีตลาดที่จะไปขาย
อือ ๆ
ถ้ารับซื้อมาเยอะๆแล้วไปขายทีนึงได้นิดเดียวเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ขาดทุนผมก็เลยแนะนำว่ากรมประมงเนี่ยต้องคุณต้องเป็นแม่งานหลัก
อืม ครับ
ซึ่งคุณเป็นแม่งานหลักอยู่แล้วล่ะเรื่องเนี้ยมันชื่อมันก็บอกอยู่แล้วปลาปลาก็ต้องขึ้นกับกรมประมง
อืม อืม
จะไปขึ้นกับกรมอื่นมันก็จะตลกแล้วกรมประมงก็ต้องเชิญผู้ประกอบการมาว่าเฮ้ยถ้าผมจะแปลให้ให้ช่วยกันเนี่ยจัดการปลาหมอคางดำซึ่งหนึ่งในวิธีนั้นก็คือจับขึ้นมาบริโภค
ครับ อืม อืม
ซึ่งบริโภคที่ผ่านมาผมเห็นออกในทีวีเอาไปทอดนั่งกินให้ดูอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นวิธีหนึ่งอันนั้นแบบบ้านๆแต่ถ้าเราต้องการวอลลุ่มเนี่ยมันต้องส่งเข้าโรงงานไปแปรรูปที่สามารถวันหนึ่งผลิตได้ร้อยตัน
อืม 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 ครับ
สองร้อยตันอย่างเงี้ยมันถึงจะเร็วทีนี้ผลิตออกมาจับใส่กระป๋องเนี่ยข้อดีของอาหารกระป๋องคือมันเก็บได้นาน
อืม อา
พอเก็บได้นานเนี่ยคุณก็เอามาใช้ตอนช่วงฉุกเฉินได้
อืม
ถุงยังชีพไงมีงบถุงยังชีพคุณก็มีลูกค้าซื้อที่แน่นอนถูกไหม
เออเออ
ผลิตออกมาเนี่ยผลิตยังไงก็ได้แต่มันต้องมีคนซื้อ
อืม ครับ
อ่าถ้ามีมีโครงการถุงยังชีพเนี่ยคุณก็ปั่นงบตรงนั้นเนี่ยแหละมาซื้อตรงนี้ไป
คือ อืม
แล้วโรงงานเนี่ยเขาก็เป็นคนจ่ายค่าวัตถุดิบปลาหมอให้ด้วย
อืม
อย่างเงี้ย
เออ
รัฐ ประชาชนไม่ต้องเอาเงินภาษีประชาชนเนี่ย ไปเสียเปล่า
เออ เออ
ๆอืม
<chuckles> แหม พี่เปิ้ล พี่เปิ้ลบอกไม่ต้องเอาเงินภาษีประชาชนไปเสียเปล่า ๆ เดี๋ยวเขาจะสะดุ้งเอานะ
อ้าว
<chuckles>
ก็พูดก็บอกกันตรงๆช่วยกันประหยัดผมไม่ได้ไปติอะไรผมคือคือถ้าใช้ให้มันคุ้มค่าหน่อยใช่ไหมเออภาษีภาษีทุกคนเนี่ยเราเราใช้ให้มันคุ้มค่าเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์กับประเทศแค่นั้นเองไม่มีอะไร
<chuckles> เออเออ ครับ ครับ
อย่าไปคิดลึกอย่าไปคิดลึกอืม
ครับ ครับ <chuckles> พี่ พี่เปิ้ล คือถ้าฟังจากพี่เปิ้ลเหมือนกับว่า ปลาหมอคางดำเนี่ยกินได้ แต่คนยังไม่เข้าใจแบบนั้นหรือเปล่า?
คือคนเนี่ยมันมีปลาอื่นกินกินได้เยอะ ซึ่งมัน
เออ
อร่อยกว่าปลาหมอคางดำเอาอย่างพิเศษอย่างเงี้ยไปร้านอาหารผมมีเมนูให้ปลาหมอคางดำสี่สิบบาทปลาแซลมอนสี่สิบบาทคุณเสกกินอะไรคุณเสกก็กินปลาแซลมอนอ่ะถูกไหมใช่ไหมมันไม่มีคนกินปัญหาคือมันไม่มีคนกินมันอาจจะอร่อยไม่เท่าใช่ไหมในเมื่อในเมื่อมันยังไม่มีตลาดเนี่ยผมก็แนะนำว่าเอามาทำเป็นสินค้าอุตสาหกรรมแต่สินค้าอุตสาหกรรมคือผมเนี่ยทำอุตสาหกรรมด้วยผมถึงกล้าพูดพอคุณผลิตออกมาแล้วเนี่ยโรงงานผลิตเนี่ยผลิตให้คุณได้ไม่มีปัญหาแต่คุณต้องมีที่ที่ขายให้ให้กับโรงงานเขาใช่ไหมผมก็คิดไปถึงไอ้ถุงยังชีพเอ่ยอะไรเอ่ยพวกเนี้ยซึ่งเรามีงบประมาณอยู่แล้วก็เปลี่ยนซื้อไอ้จากที่คุณปกติซื้ออะไรก็ตามเนี่ยที่ใส่ถุงยังชีพเนี่ยก็ผลิตออกมาคุณก็เอางบตรงนั้นน่ะมาซื้อไปมันก็จะมีวอลลุ่มมีดีมานด์อ่า
ครับ อืม อืม เออ เออผมกินแซลมอน อืม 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 ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ ฟัง ฟังพี่เปิ้ลอธิบายแบบเนี้ย พอจะเห็นภาพแล้ว แต่ว่า
อืม
พอไปบอกว่า เฮ้ย เนี่ย ถ้าจะต้องเอามาทำเป็นอาหาร อ่า ทำเป็นซูริมิ ทำเป็นแกงปลากระป๋อง มันก็จะมีคนบางกลุ่มที่เขาไม่แฮปปีกับปลาหมอคางดำมาเนิ่นนานแล้ว และพยายามจะเรียกร้องให้เอาผิดเนี่ยกับคนที่เอาเข้ามาเนี่ย เขาก็จะมองว่าเหมือนไปส่งเสริมให้คนยอมรับได้แบบนั้นหรือเปล่า?
มันต้องแยกเป็นสองเรื่องไอ้คนที่เอาเข้ามาคือคือเราก็ต้องดูหลักฐานก่อนว่าหนึ่งใครเป็นคนเอาเข้ามาหลักฐานเพียงพอไหมใช่ไหมมันอาจจะไม่ไอ้คนคนที่ประกาศว่าเอาเข้ามาเนี่ยอาจจะทำถูกต้องก็ได้แต่มันอาจจะมีระบบใต้ดินที่คนอื่นน่ะเอ้ยไอ้นั่นเอาเข้ามาแอบเอาเข้ามาด้วยเหมือนกัน
อืม อืม ครับ อืม อืม อืม
อาจจะมีอาจจะมีใครทำอะไรคู่ขนานผมผมไม่ได้พูดเอาใจ
อืม
ไอ้ไอ้บริษัทใดผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับตรงนี้ทีนี้ทุกอย่างเนี่ยที่เราดูเนี่ยหนึ่ง
อาๆ อา เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวรอพี่เปิ้ลนิดหนึ่ง โทรศัพท์เข้านะครับ กำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม เพราะว่าน่าสนใจครับ คืออย่างที่บอก เอ่อ เราเนี่ยไปมองภาพเรื่องปลาหมอคางดำ อันเนี้ยมันทำลายระบบนิเวศจริง ควรกำจัด แต่ ณ ตอนนี้มันเยอะมาก แล้วจะกำจัดยังไง การจะไปไล่จับก็ลำบากเหมือนกันนะ โดยที่เอาเงินรัฐไปให้ชาวบ้านเพื่อไล่จับเนี่ย แล้วจับเมื่อไหร่จะหมด แต่ว่าประเด็นที่พี่เปิ้ลนำเสนอนะครับ คุณอภิสิทธิ์เตชะนิธิสวัสดิ์ นายกสมาคมประมงนอกน่านน้ำ ซึ่งทำบริษัท เอ่อ ที่รับแปรรูปด้วยเนี่ย อันนี้น่าสนใจ อ่ะ พี่เปิ้ลกลับมาต่อ
ครับ
อืมๆ
ก็นั่นน่ะไม่ต้องไปโทษกันหรอกไอ้เรื่องผ่านมาตั้งสิบกว่าปีแล้วไม่รู้จะไปจับมือใครดมก็ปล่อยให้น่าจะปล่อยปล่อยให้ใครมีหลักฐานก็เอาไปเอาไปเป็นหลักฐานให้กับรัฐไปเอาเอาผิดใช่ไหมแต่วันเนี้ย
เออ เออ ครับ อืม
เอาเอา
อา น่า น่าสนใจ เดี๋ยวรอนะครับ เดี๋ยวรอพี่เปิ้ล เพราะว่ามีอยู่ หนึ่ง คำถามอยากจะได้ความเห็นจาก เอ่อ พี่เปิ้ลเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหลายคน อ่า พี่เปิ้ลมาแล้ว พี่เปิ้ล อ่า ต่อ เดี๋ยวขออนุญาตต่อแล้วกัน
ได้ยินไหม เสียงได้ยินไหมอืม
อา ได้ยินครับ ได้ยินครับ อ่าต่อ
โอเค
คือ คือตอนนี้ไม่ต้องไป
นั่นน่ะ
ไป ไป ไปย้อนไปตอนหลังแล้ว หลักฐานใครมีก็ไปว่ากันไป ต้องเอาแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อ่ะส่งไปเลย เอ่อตั้งศูนย์รับรับหลักฐานแล้วก็ไปเอาเรื่องกันแต่ตอนเนี้ยจะแก้ปัญหายังไงเนี่ย ยังไม่มีคำตอบก็ก็มีคำตอบส่วนหนึ่งแต่ต้องใช้เวลาที่ว่าจะไปทำให้มันเป็นหมันเนี่ยใช้เวลาเป็นปีสำเร็จหรือเปล่าก็ยังไม่รู้อันนี้ก็ข้อที่หนึ่งข้อที่สองไอ้ทำปลาป่นเนี่ยราคามันต่ำมาก
อา เออ ครับ
แค่
เออ
โลละเจ็ดบาทเนี่ยบางทีอยู่ไกลๆเนี่ยค่าขนส่งไปโรงงานมันก็ไม่คุ้มเพราะโรงงานเขาราคาเขารับซื้อหน้าโรงงานใช่ไหมแต่ถ้าเอามาเป็นอาหารเนี่ย
ไม่คุ้มแล้ว อืม ครับ
ผมว่ามันจะได้มูลค่ามากกว่านี้ถ้า
อืม
ถ้าถ้าเอามาเอามาทำเป็นอาหารได้เนี่ยแล้วมันก็เกิดประโยชน์ด้วย
ครับ
การเอาเอาเอาโปรตีนตรงเนี้ยมามาเป็นอาหารต่อต่อยอดให้กับมนุษย์กินเนี่ยผมถือว่าเป็นประโยชน์ที่ที่ดีกว่าเยอะครับ
ครับ ครับ ในสมุทรสาครมีโรงงานรับทำราซิอ่า ซา
เยอะแยะเยอะแยะ
ซูริมิเยอะไหมครับ?
เยอะแยะ เยอะแยะแต่ผมบอกแล้วกรมประมงต้องเป็นแม่งานจะให้โรงไหนทำเนี่ยให้เขาโรงเดียวทำเพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยมันมีจำกัด
เออ
แล้วมันมีแล้วมันใหม่แล้วตลาดเนี่ยมันไม่ได้กว้างขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยกรมประมงเนี่ยต้องเชิญผู้ประกอบการไป
เออใช่ อืม
ว่ามีมีโรงงานไหนเนี่ยที่พอพอจะพอจะทำตรงนี้ได้โดยกรมประมงเนี่ยก็ต้องหาที่รับซื้อให้เขา
อืม สนใจ
อันเนี้ย
เออ
ผมแล้วแล้วพอมันเริ่มหมุนเนี่ยพอมันขายได้เรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันหมุนเองเหมือนลงทุนก้อนเดียวอะ
ครับ เออ
ลงทุนก้อนหนึ่ง
เออ
จ้างเขาผลิตแล้วเราก็รับซื้อแล้วพอพออีกหน่อยมันเริ่มขายได้เนี่ยก็ปล่อยให้ไอ้เอกชนคุณก็ไปทำเองแล้วกันตอนนี้คุณขายเองได้แล้วรัฐก็ไม่ต้องไปยุ่งแล้วก็อาจจะได้อาชีพใหม่ๆขึ้นมาให้กับทั้งชาวประมงเองให้กับตัวตัวอุตสาหกรรมด้วย
อืม เออ อืม ครับ ครับ อืม
นะประโยชน์ประโยชน์ของภาษีพวกเราเนี่ยได้ใช้
ครับ
ให้เต็มที่
ครับ คือถ้าฟังพี่เปิ้ลแบบเนี้ยเหมือนกับว่า อ่า ถ้าทำเป็นซูริมิจริง ชาวประมงชาวบ้านจับมารวมกันเป็นกลุ่มสหกรณ์ หรืออะไรก็ว่าไป ส่งโรงงาน อ่า แล้วกรมประมงก็เป็นดำเนินการโต้โผจัดการ อ้าว อาจจะมีโรงงาน หนึ่ง แห่ง สอง แห่ง แค่นั้น จำกัดไว้แค่นี้ เพราะสินค้ามันน้อย แล้วก็แปรรูปทำอะไรก็หาตลาดรองรับกันไป อัน อันนี้ก็ ถ้าฟังแบบนี้เหมือนกับว่า รัฐแทบไม่ต้องเอาเงินรัฐมาลงทุนเลยนะ
ก็ก็หาที่ใช่ก็ไม่ต้องลงทุนไงลงทุนน้อยลงทุนก็ลงทุนน้อย
เออ
แต่ไอ้ถุงยังชีพเนี่ยคุณซื้ออยู่แล้วนี่ใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
ไอ้ของที่เอาไปใส่ถุงยังชีพแบบคุณมีงบประมาณคุณต้องซื้ออยู่แล้วแค่คุณเปลี่ยน product แค่นั้นเอง
ครับ
เออแต่ผมเสนออย่างนี้อาจจะไม่ถูกใจเขาก็ได้นะเพราะเขาอยากใช้เงินหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อืม
ที่คน <laughs> แหม พี่ก็พูดตรงจัง <chuckles> พี่เปิ้ล คือ
ผมก็ไม่รู้
<chuckles> พี่ พี่เปิ้ล คืออย่างงี้ อ่า เรื่องของปลาหมอคางดำเนี่ย เป็นเพราะว่า มีอยู่ หนึ่ง คำที่ถูกระบุว่าเป็น Alien Species หรือเปล่า เลยทำให้คนแบบ เฮ้ย ม มันไม่ได้ มัน มันกังวล มันน่ากลัว มาอะไรอย่างเงี้ย เลย เลยทำให้คนไม่กล้าอะไรกับสิ่งใหม่ ๆ ที่มันที่
ก็ก็ก็มีส่วนจำจำไอปลาเทศบาลได้ไหมปลาซักเกอร์
เออ ๆ ปลาซักเกอร์ ปลาซักเกอร์
อ่าซักเกอร์เนี่ยพอบอกให้เราเฮ้ยลองเอาปลาซักเกอร์มาย่างกินเนี่ยเราขนลุกเลยนะเราไม่กล้ากิน
เออ
เนี่ย feel อย่างนั้นน่ะ
แต่ตอนแต่ตอน
feel นั้นเลย
แต่ตอนนี้มีคน แต่ตอนนี้มีคนทำปลาซักเกอร์กินนะ
อ่ะก็นี่ไงมันต้องใช้เวลาไงพอคนเริ่มกินได้ลองแต่ตลาดมันเล็กไงมันน้อยมาก
เออ อืมอืม
มันน้อยมากๆแต่พอคุณแปรรูปใส่กระป๋องไปแล้วหรือแปรรูปไปแล้วเนี่ย
อืม เออ
feel นั้นเนี่ยมันจะลดลง
เออ
มันจะลดลงความน่ากลัวความความรู้สึกเนี่ยมันจะน้อยลงใช่ไหมสมมุติผมเอาปลาเนื้อปลาซักเกอร์มาใส่ปลากระป๋องให้คุณเสกคุณเสกเปิดปลากระป๋องกินแต่ผมไม่ได้ยังไม่ได้บอกว่าเอาปลาอะไรมามาใส่กระป๋องให้คุณเสกกินเนี่ยคุณเสกกินเอ้ยอาจจะชอบก็ได้เฮ้ยอร่อยซื้อที่ไหน
อืม <clears throat> เออ เออ ครับ <clears throat> อืม
อ่าอย่างเงี้ยมันจะ feel ประมาณอย่างนั้น
ครับ ๆ พี่ พี่เปิ้ลขอเป็นความรู้หน่อย
ความรู้สึกอืม
ปลากระป๋องเนี่ย ที่ระบุเป็นปลาซาร์ดีนเนี่ย ใช้ปลาอะไรทำครับ?
ก็มีก็ใช้ปลาซาดีนปลาหลังเขียวและอีกตัวหนึ่งก็คือใช้ปลาไอปลาแมคเคอเรลอยู่ในตระกูลปลาทูเนี่ยแหละ
อืม อืม
ปลาเตียวเขาเรียกภาษาชาวประมงเขาเรียกว่าปลาเตียวเก้งตัวเล็ก
อืม อืม
แต่แต่มันจะอยู่ตระกูลเดียวกันกับปลาทู
อ๋อ
พวกเนี้ยตระกูลเดียวกันหมดนะปลาหลังเขียวไอปลาเตียวเก้งอะไรพวกเนี้ยปลาหางแข็งพวกเนี้ยจะปลาอินทรีอะไรพวกเนี้ยจริงๆคือตระกูลตระกูลแมคเคอเรลทั้งหมดเลย
อืม อืม
อืม
อืม ๆ ๆ ๆ อา ๆ โอเค น่าสนใจ
ครับ
ขอบพระคุณพี่เปิ้ลมากนะครับ เป็นความรู้
ครับผม
ที่ดีมากเลย ขอบพระคุณมาก ๆ นะครับพี่เปิ้ลครับ
เป็นคำแนะนำนิดเดียวนิดเดียวใช้ประโยชน์ภาษีให้คุ้มค่าแค่นั้นเองครับผมครับ
อา <chuckles>
ครับขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับครับครับ
ได้ครับ ๆขอบพระคุณมากครับ ครับ ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับจากพี่เปิ้ล คุณอภิสิทธิ์ เตชะนิธิสวัสดิ์ นายกสมาคมประมงนอกน่านน้ำ แล้วก็เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครด้วย ทำซูริมินะครับ โรงงานพี่เขา อันนี้เป็นทางออกนะครับที่รัฐไม่ต้องเสียเงินเลย อย่างที่พี่เปิ้ลบอกไปคือ ถ้ากรมประมงเป็นแม่งานนะครับ เรียกผู้ประกอบการมาที่ทำซูริมิ อ้าว คุณมีความสนใจ จำกัดให้แค่ หนึ่ง โรงงานเท่านั้น คุณผลิต เพราะอะไรครับ วอลลุ่มอย่างที่เขาบอกคือปริมาณที่จะเอาไปเป็นวัตถุดิบมันน้อย นะครับถ้าไปให้สัก สามสิบสี่สิบ โรงงานทำเนี่ย ไม่พอแล้วครับและสุดท้ายมันมันก็ไม่เป็นผลแต่ว่าถ้าสมมติว่าโรงงานใดโรงงานหนึ่งทำไปเลย โดยกรมประมงมีข้อตกลงเช่นรับซื้อ จากสหกรณ์กลุ่มไหนก็ว่าไปสหกรณ์จับเสร็จเอามาส่งบริษัทนี้บริษัทนี้ดำเนินการแปรรูปทำซูริมิทำแกง กระป๋องอะไรก็ว่ากันไปนะครับแบบนี้พี่เปิ้ลบอกว่ารัฐไม่ต้องเสียตังค์เลย เพราะ อะไรฮะ ชาวบ้านกลุ่มสหกรณ์กับบริษัท ดำเนินการด้วยกันเองก็เหมือนคู่ค้ารัฐไม่ต้องเสียตังค์หรืออาจจะเสียน้อย แต่ถ้า ซื้อไปทำปลาป่นส่งโรงงานอาหารสัตว์โลละเจ็ดบาทเป็นไงฮะถูก ถูกมากแต่ว่าถ้ามาเป็นในลักษณะเนี้ยเออราคามันก็อัพขึ้นนะน่าสนใจแล้วที่สำคัญรัฐไม่ต้องเสียตังค์หรือเสียน้อยมาก นี่เป็นทางออกที่น่าสนใจนะครับดูเรื่องฝนฟ้าอากาศนิดนึงฮะช่วงนี้เตือนภัยกันนิดนึง ล่าสุดครับตอนนี้ปรากฏว่าฝนตกในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะอีสานเหนืออีสานใต้โดนหมด และวันนี้จะตกหนักแถวแถว ขอนแก่นเพชรบูรณ์ชัยภูมินะครับล่าสุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้เป็น สภาพอากาศนะครับที่กรมอุตุนิยมวิทยา คาดการไว้สิบหกกรกฎาคมนะครับตีสี่ถึงขอไปฮะหกโมงเช้าวันนี้ถึงหกโมงเช้าวันพรุ่งนี้แดงๆนั่นคือภาคตะวันออก กับภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับแล้วก็ แดงวงใหญ่ๆนั่นคือในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนกลาง มาจนถึงภาคกลางฮะ โอ้โห หนักมาก แล้วดูที่เลยนิดนึงครับเลยอันนี้น่ากังวลนะฮะปรากฏว่ามีน้ำป่าหลากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ ในพื้นที่ หมู่สี่ตำบลผานกเขาอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับปรากฏว่าฝนตกหนัก มีน้ำป่าหลากนะครับ ไม่มีบ้านประชาชนได้รับความเสียหายตอนนี้ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะฮะคุณชัยพจน์จรูญพงษ์ฮะสั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งสำรวจพื้นที่ความเสียหายและให้ให้ความช่วยเหลือประชาชนประชาชนผู้ได้รับผลกระทบนะครับปัจจุบันช่วง เก้าโมงครึ่งที่ผ่านมาในพื้นที่ฝนไม่ตกนะครับการระบายน้ำเริ่มดีขึ้นเช่นเดียวกับที่ขอนแก่นนะฮะสทแนนโพสต์ภาพไว้น่าสนใจสถานการณ์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาของขอนแก่นตอน เก้าโมงนะครับปลายทางบึงทุ่งสร้าง ตอนนี้ ระบายน้ำ จากเทศบาลนครขอนแก่นออกไปรับน้ำได้ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้เต็มแล้วนะครับที่บึงทุ่งสร้าง เอ่อ ตอนนี้ก็เลยทำให้มีน้ำท่วมขังในหลายจุดทั่วเมือง เอ่อ ทั้งบ้านกอกชุมชนมิตรภาพโนนทันศรีฐานหนองแวงเมืองเก่าและอื่นๆนะครับ ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เอ่อ เทศบาลนครขอนแก่นนะครับกำลังเร่งดำเนินการสูบน้ำตามแผนระบายน้ำคาดว่าหากไม่มีฝนตกหนักลงมาอีกในวันนี้ระดับน้ำที่ปลายทาง จะลดลงเรื่อยๆนะครับคาดว่า สองถึงสาม ชั่วโมงระดับน้ำที่ท่วมขังในหลายจุดก็จะเริ่มลดลงเพราะฉะนั้นนะครับขอให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบและกำลังจะได้รับผลกระทบเนี่ยไปติดต่อที่เทศบาลนครขอนแก่นขอรับถุงทรายได้นะฮะนำสำเนาบัตรประชาชนรับที่สถานีดับเพลิงทั้งสี่แห่ง เพื่อนำมาป้องกันไว้นี่ก็เป็นฝนฟ้าอากาศนะครับจะตกไปจนถึงประมาณสิบแปดนะฮะอย่านิ่งตอนใจนะครับเพราะว่าตอนนี้หย่อมความกดอากาศต่ำอ่อนกำลังลงแล้วฝนจะตกแช่นะฮะในพื้นที่สีแดงๆเมื่อสักครู่นะครับก็เตรียมการกันไว้นะครับเวลาเกิดภัยหนักจะได้ไม่ได้รับผลกระทบครับตอบให้เคลียร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ